ลงมาลูกลงมากินอยู่ล่างพี่ แดดโพดแดดโพ โพดโพบักโมบักแตง ฮ่าพี่น้องเลย มามาพี่น้องแล้วเรียบร้อยไปทีเรียบร้อย
เอื้อนเอื้อนน่ะสิเทน้ำปลาบ่
โย่มันมีป่นกบน้ำอ้าว ท่านผู้ชมเอ้ย
น้ำปลา
ครั้งแรกพี่น้องเอ้ย ตำ เส้นก๋วยเตี๋ยว ใส่ หมูยอ
นี่ก็เอาเจาะ
อะก้อยนางตะหมอบเกือบกับบะเทาะแต่ว่าได้นี่นะ
อืม
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
ท่านถอดแล้วก็ถอด
อะก้อยก้อยป่นป่นป่นอ้า
เอ้
ยเรียบร้อยเอาบ่วงป่นสดนั่นน้ำผือ
ย
มีแหม่เลย
เอา เอาอันปุ่นเห็ดน้ำเพอบ่ลูกเห็ดในนั้นลูกล่ะ
อ่ะพอแท็กมากินนะบ่
มันบ่แซ่บ
อีลาลงมาได้ไหมลูก บ่ได้เพชรดอก มาพี่น้องมาว่าเราอย่าห่างเด้อ
สบายดีพี่น้องผู้ฮะนี่เลยได้พี่น้องเอ้ย
โพดโพเจดำหายตัวแวบไปแวบมาบ่
ผู้หันผู้นี่อยู่ อุ้ย
สบายดีอีกรอบจ้ามาพี่น้องมา อืมอืม อืม
อืม
เกือบกับบะเถาะถ่ายมึงดูโอ้ย นางตีตะหมาดรถแหละ เบิ่งขังแล้วมันโคมผักเขาน่ะ
แม่ป้าจะก่อนถ้าเสียจอกนี่นี่ให้มัน จอกนั่นยินให้บักแทน นี่
อืมอืมอืมแบบง่ายอืมผักกระเจียเก้าล้านพี่น้อง เก้าล้านหาย
อืมน้องน้องเธอเองนะ
นั่งลงลูกนั่งลง
ได้ยินเธอว่าอยู่ว่ามีในน้อง
นั่งลงเยอะ อืม พอเกินพะน้องลูก แม่ว่ามานั่งพี่หลานตั้งตึง
เมื่อเขาบอกกินอันนั้นเขาสิกินอันนี้
ส่วนกำลังมากินกับ เออกินแกงน้ำมันเพื่อนสะจ่อย
เออถอดเกลือให้น้องนะลูก
เอาน้องนะ
เมาละเว้ เอาติ่งออกก่อน
เอ้ย
เห็นแต่แขว หึ ใช่ เป็นอย่างนี้
มาเอาเด็ก
อ้าว
เจ้าบอกกินมาเฮ้ย ฮะ กินกับมา ยี่ล่าเออแล้วเถื่อกินบ่ได้เนี่ย คุณลูกหามึงนั่น ใครอยู่ ใครอยู่ก็จองกัน
ห้องสารเรือเตียงเลย
ขอไปนะท่านผู้ชม ใครอยู่ก็จองกัน ถ้าใจมันจะตกลงสู่ขากล้องมาแล้ว จุด
จืด
จุด
เบิ่งหาซีมึงดู ยัง
มันตกเตียงอยู่อะ
สบายดีพี่น้อง
มันกลมจะเด้จะเลือดเตี้ยลงไป
โอ้ยแพนเจ็บใส่ได้จะเป็นสัน จุด
ตำยังนี่
เย็นเห็นไหม เธอบ่ยังเสียเปรียบ จุด ต้องนอนบุรกินตำๆก็ได้
จ้า
เจ็ดในน้องนะลูก เด้น้องจะขึ้นมาเอง
จอกกระลมลมมวนกันทั้ง
ใครบ่ถือ กล้อง
โอ้ยเจ็บใส่ อืม อืมเปื่อยคุณย่อเนาะกันเลย
เดี๋ยวมาโคมอีกด้วย
ไปหาแม่ของผู้ไปไปทางแม่ของผู้ดำดึงเอาไป
ของสารมาเรือสารมาเรือเตียงเนาะ
มาพี่บวง
ให้เอื้อยมันนั่งทางนี้
มาพี่ลูกล่ะ มาหาแม่
อ่ะอ่ะ
มาหาแม่
โอ้พี่น้องเลย
โอ้
อ้าวสลามเอ้ย
โอ้โอ้ยเราป้าคนกินเหล้าว่าจื้อ
พี่น้องไอ้กินบ่มีความสุขดอกธรรมชาติ
อืม
โอ้ยเส้นเพอสิออกทางหูดังกู จะแม่นใส่บักแทน
อืม ตีนหำนี่มันเนาะเนาะ อืม
อืม
เอา
ผลกบ อืม
เหยียบถ้วยคักแน่บ่
หัวเต็ม
ลงขาง แล้วกินตัวหน้าปะ
อืม
ห้ามห้ามบอกกิน
เหยียบใส่เด้พี่น้องเอ้ย
อ๋อ
เมื่อหาก็เอาอันบ่วงน้ำป่นไปเทหัวเพอ
พอมันพากินบ่เนาะ
พอชิมได้ครับ
ปลาไหลไข่ย่อย
ชิมเด้อ
นี่
นะครับ ลองชิมเด้อ
นี่นี่
กินน้ำแน่พอ
ปิ้งกะละ
พอกินน้ำแน่
อืม ปาด อืม
น่าสิกิน
รู้ว่าจะใส่โคตรแทนเลย อืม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 
อืมผมเอาไปปรุงใกล้ๆ
น้องควักเอานะลูกแบ่งน้องแน่
อีลาก็อยู่ไกลครับพินเนาะ
น้องไม่เที่ยว แม่ให้มันขังอยู่มา
อืม มันบอกกิน
อืมมันลืมสบายดีปลาลุงบ่ลูกสบายดีปลาลุงกันไหมอืมมาแต่หัว ยับเข้าใกล้ๆแน่ยับเข้าใกล้กล้องนะลูก
สบายดีป่าลุง
อืมน้องลงมาแล้วดีใจ
มาทำเยอะ เอาดีแล้ว
แถมอันแถมน้องมาเหยียบสวยอัน
อืม
สินเพออีกพี่น้องเอ้ย
หัวของเอือบป่ะน่ะ
อืม
อืม
ดึงดึงดึง
ทานเลยบายดีปลาลุงดูน่ะบายดีปลาลุงกันไหม ให้ได้บายดีปลาลุงอ่ะ
กูย่าเบิ่ง
กูย่า
คือ
กูย่า อืมเบิ่งลงอยู่เด้อทางนั้น อืมอืม
อืมขอบใจเด้อ
มาเอาตัวหนึ่ง
มีเจียวเนาะ
นี่น่ะแก้ว
เจียวบ่
เออ อืมอืม เอาอืม
บ่บ่
เดี๋ยวกับตำนี่ร่วมกันนี่แหละสิ
มันจะออกทางหู
จึงขึงยังถามหาบอกว่ามีแจ่วนะหัวตอนนี้เด้แจ่ว
รสชาติกินก็
อืมอืม
กูละเมื่อยได้แพ้หัวจนเมื่อย
อืมปรุงไว้
อืม
ปรุงไว้ก็ปรุงไว้
คือบ่มาปลากระป๋อง
ใช่น่ะถั่วปลากระป๋อง รถไฟฟ้าไหมลูกถั่วปลากระป๋องอ่ะ
ยัน ยันแทน
อืมเดี๋ยวดิ
บุกินเนาะ คือกระยาว
ปอดละ
อืม จริงดากปีเด้เพชรเด้
มาห้ามอย่าขุบด้านอีกเด้อลูกเด้อ เด้อ
ถ้ากูจับแข้งมาท่านน่ะลงไป
อย่าขุบเด้อ อืม
ตึมใส่กระดินอะไรหัวเธอกะสิปางง่างใส่ข้างกล่อง
อย่าขุบเด้อลูกเด้อ จุด
จุด
ยังจุด
เอามันตกเตียงนะ
จุดมันบอกจุด
กูอยากเห็นสภาพนะ อืมหามุมกันหาแมว
อย่าจับตีนลูก
ถึงเมื่อจะอาบน้ำแม่จะอาบน้ำช้าหัวหายถึงเมื่อ
จุด มันอยากหัวเนาะ
โอ้ยไปขุบกับไม่ได้ศึกษาเนาะ
นั่นว่า ว่าบุแพงเนาะ
เพราะมันเออเลย จะมันกลายเตียงออกไป
อืม แง่พวกนะยังงงเลย
เฮ้ยไปถอนใจที่ไหน
เป็นได้ครับ
ยังเลย ฮะ
กินก่อนน้ำแข็ง หักแล้วมันกินก่อนน้ำแข็ง
อืม โกโก้ก็ไก่สิมาเตะขากล่องแม่ละเนาะ
เจ๊ดอก
ลงไปเมื่อกี้จุก กระดุก โอ้ ก็ไม่ใหญ่ว่าปลายังแรงขึ้นอยู่ ตัวสำคัญนี่
ปลายังลง
ฝนฝนยังอืม มันยังบ่บ่พ้น
ออกเป็นน้องเขา
อืมรถตลาดมันเบิดเหรอลูก
แล้วลงบังทำไมลูกตั้งที่เหรอ
เก้า
หัวจนจมูกแตก จุด
ห้างบ้าบ้าเห็นไหน
ห้ามตกน้ำห้ามเหตุใด
อันอันอันนั้นถือนาอีกว่า
จ่อหวดนะ
อาหาร
อืม ช่วยอีนะบ้าง ช่วยหนงอ่ะ
บ่อีมึง
อืม
อืมเขาลงเกี่ยวเขาส่งที่สว่างบ่จ้ะ
ย่อไปเกี่ยวเขาน้ำเที่ยวจ้ะ
อืม อืมช่วยน้อง น้องจ๋า บอยเลยพี่น้องเอ้ย
เป็นเพชร
หัวขวัญ จนอิ่ม เออ อืม มึงหนานะตอนเสือ
อ้าวมาแต่เหล่าได้ลูก หึ อืม เอามาแต่เหล่าหกนี้
จุด
อืมอืมแมงวันของมันตอมเลย
พอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณถูกๆคอมเมนต์ขอบคุณถูกๆกำลังใจเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์พี่น้องเด้อช่องเจ้สายแดก สบายดี
สบายดีแม่
อีหลาไปแห่นตีนไก่นะลูก บีปลาลุงก่อนนะไหม
สบายดีป่าลุง
มันนี่ออกมาหน้านะแม่
ป้าป้า
อืมอืมถูกยา
อืม อ่ะอยู่เพื่อนนะแม่ใหญ่
อืม
อืม
อืม